สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ มา หมู่เจ้า มาเรียบเรียงเสียงประสานกันนะ เป็นจังใด มีผู้ใดได้โชคได้ลาภ ก้อยต้ม แจ่วขมๆ นะครับเนาะ มา พ่อทองแหล่ถามข่าวกันนะ วันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ท่านผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเนี่ย ถล่มทลายคือเก่าครับ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ถล่มทลายคือเก่าเด้อ บอกไว้ก่อน รถพ่อทองแหล่เข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบัดทีนี้ก็สิมาถามข่าวหมู่เจ้า จักวางจักข่าว สิมาบอกว่าบ่งใดเข้าคือบ่เข้า <coughs> เนาะครับเนาะ ขออภัยครับ <coughs> แนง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  เดี๋ยวนะครับเด้อ คือออกจังซี่ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 คือออกจังซี่ อ่ะ ทบทวนให้ผู้เจ้าเบิ่งกันนะ มันออกอะไรเนี่ย <coughs> เนาะครับเนาะ เลขหน้านะครับเด้อ เลขหน้า 670 670 นี่ก็อยู่ในรถพ่อทองแหล่คนเดิม เลขหน้านะครับเด้อ 670 เพราะว่ารถพ่อทองแหล่คนเดิมมีทั้ง 0 ทั้ง 6 ทั้ง 7 นะครับเนาะ อ่ะ บัดทีนี้เลขหน้าอีกตัวหนึ่ง เลขหน้าครั้งที่ 1 670 เลขหน้าครั้งที่ 2 678 นี่ จังบ่ บัดที่นี่ อยากหัวตาตาตัว 678 เลขธูปปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ท่านผู้ชม เข้าสามตัวตรงๆ เลย คักบ่บาดนี้หมู่เจ้า อึดตึงบ่ เลขท้ายลอตเตอรี่ 797 551 อันนี้คือเลขท้ายสามตัวของลอตเตอรี่หมุนสองครั้งนะครับ สองตัว 71 คือฮะนี่ 71 71 โว้ย เพิ่นเว้านี่อย่างนี้เด้ 71 71 บาทที่นี่รางวัลที่ 1 เด้บาทนี่ท่านผู้ชม แนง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  เอาของพ่อทองแหล่มาใส่คือเก่า 984 906 คือฮะนี่ คักบ่บาดนี้ รถ กท. พ่อทองแหล่ 6107 เข้าทั้งล่างทั้งบน โอ้ย บ่อยากพากย์ เบิ่ง อ่ะ สรุปแล้วนี่ก็ บวกลบคูณหารนี่เอาง่ายๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่ต้องไปเรียบเรียงใส่ให้มันยาก ให้มันเสียเวลาหมู่เจ้าดอก คันว่าบักงิ้วคิ้วตลอดก็สามงวดซ้อน นี่ คักบ่หมู่เจ้า บักงิ้วคิ้วตลอด ฟังแต่ซื่อเป็นหยัง พ่อทองแหล่เคยเว้าเด้ครับ คันแม่นให้เข้างวดที่สาม ผมสิไปซื้อต้นบักงิ้วต้นนั้น ไปเหมาเบิดต้นเลย แต่ว่าผมไปแล้วครับ ไปบอกเจ้าของต้นบักงิ้วแล้ว ให้เอาต้นบักงิ้วต้นนี้ เอาเก็บลงมาไว้ให้พ่อทองแล สั่งเพิ่นแล้วครับ เดี๋ยว บักงิ้วคิวตลอด ถือถึงว่านะครับ ต่อไปนี้ ฟังแต่ซื่อไปหยังเงี้ยนี่ บักงิ้วคิวตลอดเนาะ ฟังแต่ซื่อก็เหลือกินแล้ว บัดที่นี่ติ จังปู่ขุนหาญนี่จะแม่นคักแม่นแน่ บักคักบวกคัก และคักบวกคัก ท่านผู้ชม เลขเซียมซีพ่อทองแลภาวนาขอเพิ่นก่อนกับปู่ขุนหาญว่า เลข กท. รถพ่อทองแล มี 5 กก 6107 คันมันสิมีโชคมีลาภกับอยู่รถพ่อทองแลคนเดิม ขอให้ปู่ขุนหาญหยิบขึ้นมาครับ หยิบอีหลีครับ เลขเซียมซีปู่ขุนหาญหยิบให้ 177 ท่านผู้ชม มันออก 71 177 ก็คือกท. รถพ่อทองแลคือกันนะครับเนาะ ของหนุ่มอาร์มคือกันครับ 1771 เนาะ อ่ะ แล้วกะแนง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  บัดที่นี่กะ ปู่ขุนหาญนี่ถือว่าถล่มทลาย บ่เคยพลาด คันว่างวด 1 เมษา ประตูรถปิดสองเทื่อ เพิ่นให้ 07 บางกลางเลย อ่ะ งวดนี้ประตูบ่ได้ปิดดอก แต่ว่าปิดประตูใหญ่ใส่พ่อทองแล ออกเท่าไรตะบนครับ โอ้ย หัวลุกขนนะครับเนาะ บัดที่นี้ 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 กะบัดที่นี้ มาเบิ่งเลขอันบักงิ้ว เลขบักงิ้วผมได้เขียนไว้อยู่ บักงิ้วคิวตลอด บักงิ้วคิวตลอด ท่านผู้ชม ผมสิบอก ห้าหน่วย ผมเรียบเรียงเสียงประสานให้แล้ว คือมีอยู่ 10 โตนะครับเนาะ เออ 10 แบบนะ อ่ะ หมวดสามตัว 589 285 175 947 156 067 นี่ 067 นี่ก็นวดนี้นั่นกับเลขหน้าอยู่เด้ กับ 075 อันนี้คือหมวดสามตัว หมวดสองตัวเด้ บัดที่นี่พี่ มองมันเข้า 71 ป๊าด บักบ่ต้องไปใส่มาใส่เลย ตรงๆ เลยนี่ 71 49 83 <laughs> นี่เพราะต้องเรียมคนแล เอ้า เดี๋ยวตามให้ครับ บักงิ้วคิวตลอด เดี๋ยวถือผู้เจ้าได้อีก บักงิ้วเถอะเบิ่ง เดี๋ยวสิว่าหาว่าพ่อทองแลคุย บ่หางวดบ่หันพ่อทองแลก็บอกไปแล้วว่า คันเข้างวดที่สามติ ผมสิไปเอาบักงิ้วต้นนั้น ไปเหมาเพิ่นเบิดเลยเบิดต้น ผมไปแล้วครับ นะ เดี๋ยวไปจัดการให้ ตามต่อคือเก่าละ บัดที่นี่กะ อื่นๆ นี่กะ แต่ว่าหม่องใดเข้าบ่เข้ากะค่อยว่ากัน ไหนๆ กะ รถพ่อทองแลก็ให้เข้าให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม ให้เทิงล่างเทิงบนอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ผมไปวัดล่างกับหนุ่มอำพล คือผมอ่านเมนของท่านผู้ชมเมนหนึ่งครับ เพิ่นบอกว่า งวดนี้ รถพ่อทองแหล่เข้าแน่นอน เข้าอีหลีครับท่านผู้ชม เพิ่นเมนมาว่ารถพ่อทองแหล่เข้าแน่นอน เข้าอีหลี อ่ะ แบบที่นี่กะ แม่นหยังอีกล่ะ กะ เลขพระ ผม เลขพระเพิ่น เดี๋ยวก่อนนะ เลขคำนวณงวดนี้ก็ให้หยุดพักไว้ก่อนเนาะ สิมีบักงิ้วคิวตลอดนี่มาปราบเลขคำนวณพ่อทองแหล่กับเลขอันพระเพิ่นฝากมา ปราบครับ สองอันนี่อยู่เลย อ่ะ บัดทีนี้เดี๋ยวสิถามข่าวซื่อๆ แล้วก็สิไปตามบักงิ้วต่อให้ท่านผู้ชม ไปตามบักงิ้วคิวตลอด บักงิ้วคิวตลอดนี่ปราบครับ มาปราบเลขคำนวณพ่อทองแหล่กับเลขพระเพิ่นฝากมาเนาะครับเนาะ งิ้วดังได้คู่มื้อนี่ ของสามงวดนะครับนะ งวดที่ 4 นี่ละ งวดที่ 4 วันที่ ฮึ ลงก็อิหยังเนาะบัดนี้เลขออกไอ้เดือนหน้า เดี๋ยวท่านผู้ชม ให้ไปเบิ่งปฏิทินก่อน ลืมเบิ่งตอนนี้เขาว่า ว่าจะทำการบ้าน บัดเวลานี่จังมาง่วงงี้ครับเนาะ เดี๋ยว นี่ปฏิทิน เดี๋ยวแนง แนง แนง เดี๋ยวเด้อ งวดหน้าติ วันที่ 1 ติเพิ่นว่า หยังก่อน งวดหน้าวันที่ 1 งวดหน้านี่พฤษภาคม พฤษภาคม 1 เนาะ 1 พฤษภาคม เลขออกตรงกับวันจันทร์ครับ อ่ะ แม่นบ่ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ลอตเตอรี่ออกตรงกับวันที่ 2 บ่ครับท่านผู้ชม อาจสิแม่นคือจังไดครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เดี๋ยวก็ได้ ผมเบิ่งคักๆ ก่อน ผมว่าวันที่ 2 นะครับเด้อ โอ้ วันนี้แห่งชาติ อ่ะ ลอตเตอรี่ออกวันที่ 2 นะครับเด้อ วันที่ 2 2 พฤษภาคม วันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 อ่ะ 2 แน่นอน ยกข่าว มา งวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น มาที่นี่ เดี๋ยวก่อน มาที่นี่ก็สิ อ่ะ พอแล้วล่ะมั้ง เอาทำนี่แล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปศาลใด ท่านพ่อทองแหล่ว่าท่านได้ไปก็สิไปตามให้ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ คือ ลืม ปู่สัง ปู่สิงห์ขอนครับ ปู่สิงห์ขอนนี่กับเขานะครับเด้อ ปู่สิงห์ขอนคือผมไปเว้าความฝัน ผมลืม เห็นบ่ครับ ไก่น้อยผมแน่นอนบ่ ลูกไก่เจ็ดตัว ผมฝันว่าตายไปหกตัว เหลืออยู่ตัวหนึ่ง ผมตีเลข 601 106 คือพ่อทองแลตีเลข ตายหกตัว พ่อทองแลตี 60 เหลือตัวหนึ่ง พ่อทองแลตี 1 ครับ ผมเว้าอยู่ปู่สิงขอนครับ ท่านผู้ชมก็ได้คงได้ดอกครับเนาะ แนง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  มาที่นี่ก็เอา พอ หมองใดว่าท่านได้ไปหมองใดว่าท่านได้ไปเยี่ยมไปยามก็งวดประจำวันที่2พฤศจิก2อันนี้จำยากครับ มันบ่คือมีนาเมษาเด้ มันจำยากซื้อนี่ อันนี้จำก็แล้วไปดอกว่า พฤษภาคม โอ้ เดือนพฤษภาคม 2พฤษภาคม นะครับเนาะวันที่2พฤษภาคมนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิไปตามต่อ ศาลใดว่าท่านได้ไปว่าท่านได้หยังกะเดี๋ยวไปตามให้บ่ต้องแลคนเดิม ผู้ใดชมเบิ่งช่องพอทองแลคนเดิมผมบอกแล้ว บ่เคยพลาด ทุ่มไม่ใช่ป๋องไม่ใช่แปง <laughs> บ่ทัน1เมษา โอ้ เป็น1เมษาบอกก่อน อันหนึ่งกับบ่ถือตะให้เทียที่สองมา1เมษาบ่ถือตะกินคือคุ้มไม่ใช่ป๋องไม่ใช่แปงบัดที่นี่ บ่ทันพ่อเพิ่นครับแต่ว่างวดนี้แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ถือแต่หยังเด้อเพิ่นบ่ทันมาบอกพอเท่าแล้ว ไม่ใช่ป๋องไม่ใช่แปงก็คงสิได้กันใหญ่ตัวกันเอ้า บัดที่นี่ก็เอาท่านผู้ชม พอละ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้พอทองแลไป หาโชคหาลาภให้หมู่เจ้า ได้ทุกงวดทั่วหน้าทั่วตากันเนาะ กดไลค์กดแชร์พอทองแลผู้ใดกดไลค์กดแชร์พอทองแลติ <laughs> ถึงได้โชคได้ลาภโรคภัยไข้เก็บโอ้ยบ่สนบ่จะมาไกลนะครับเนาะอ้าว ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆจาก ช่องพ่อทองแหลคนเดิมงวดประจำวันที่พฤษภาคม2พฤษภาคมพ.ศ. 2566วันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2566เดี๋ยวตามให้ หมู่เจ้าได้งวดนี้ผู้ใดว่าท่านใดติ งวดหน้ายังมีนะครับเนาะ2พฤษภาคม2566เดี๋ยวหมู่เจ้าก็ได้อีกอ่ะ เดี๋ยวสิไป บวกลบคูณหารไป ถามราคาเรื่องบักงิ้วเบิ่งก่อน ต้นบักงิ้วต้นนั้นก็สิผมเบิ่งในสายตาเนี่ยก็สิอยู่ประมาณ200หน่วย200หน่วยเนี่ยก็จักงวดก็จักว่ากันไปคันเบิด200หน่วยนี่ โอ้ท่านผู้ชม คงเป็นเศรษฐีหลายท่านอยู่นะครับเนาะอ่ะ ก็ทุกงวดอยู่แล้วล่ะ ฟังแต่ซื้อก็พออ่ะบัดทีนี้ก็เอาท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีแก่ได้คนใครจะมี เว้าอยู่หน้าห้องพอทองแลคนเดิมเข้าไปข้างในห้องมันฮ้อนตัวมูเจ้า สิไปหากินข้าวแลงข้าวหยัง กดไลค์กดแชร์ พ่อทองแหล่ไปหากินข้าวแลง หนุ่มอาร์มว่าสิได้ยินเว้าว่า โอ้ย จะสิกินหยังพ่อพะนะ ผัดกินผัดข้าวอเมริกัน พุ้นเฮ็ดอย่างแซ่บอย่างคัก เมนูพริกน้ำปลา ถ้วยหนึ่ง แล้วก็มีหยังแกล้มกับข้าวผัดอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะว่ากันเว้าดำ น้ำไหลไหล น้ำลายไหล เอาท่านี้ล่ะท่านผู้ชม ก็จำโชคดี ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี อะไรของใครจะมี ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ มีโชคมีลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมตลอดไป ท่านผู้ชม ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ หมู่เจ้าบ่มีจนดอก รวยตลอด เอาเท่านี้ละ อย่าลืม งวดหน้า กดติดตามแล้วก็เบิ่ง จัดให้หนักคือเก่า เบิ่งเรื่องรถเรื่องลาก่อน เดี๋ยวจังว่ากันนะครับเนาะ เอาเท่านี้ละ เฮงๆ รวยๆ สวยงาม โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะ ไป